สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับนิดที่ดินผ่อนได้ไม่ใช่เครดิตนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะไปดูที่ดินที่อยู่ทางภาคใต้ของเราด้วยนะครับผม นะครับที่ดินทางภาคใต้ของเราว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับที่ดินผืนนี้นะครับจุดโดดเด่นนะครับจะอยู่ติดกับลำคลองเลยนะครับเลียบลำคลองไปสวยงามมากใกล้แหล่งชุมชนนะครับที่ดินที่นี่คือนะครับที่ดินที่จังหวัดสตูลครับเป็นที่ดินนะครับ ที่ตั้งอยู่นะครับตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับผม นะครับสวยงามมากนะครับที่นี่ครับที่ดินติดลำคลองละงูนะครับดูจากภาพถ่ายนะครับมุมสูงจะสวยงามมากนะครับ เลียบลำคลองที่สวยงามนะครับใกล้แหล่งชุมชนนะครับ ครับที่นี่นะครับจะเป็นที่ดินนะครับที่มีเนื้อที่นะครับทั้งหมดนะครับ6ไร่2งานนะครับ 19.3 ตารางวานะครับผม เราจะขายกันที่นะครับ ไร่ละ 2,500,000 บาทนะครับ1ไร่นะครับ 2,500,000 บาทนะครับ เราขายรวมทั้งหมดยกแปลงนะครับ6ไร่กว่าๆนะครับในราคานะครับผม 16,370,625 บาทนะครับผม ครับเป็นราคาที่ขายสดนะครับแปลงนี้เราจะขายสดนะครับทั้ง6ไร่เลยนะครับในราคา 16,370,625 บาทนะครับค่าโอนภาษีเจ้าของเป็นผู้รับผิดชอบนะครับอันนี้นะครับขายสดเท่านั้นนะครับ รายละเอียดของที่ดินนะครับโดยประมาณนะครับผมจะมีหน้ากว้าง 119.37 เมตรนะครับส่วนลึกทั้งสองข้างครับจะมี ขนาดนะครับ 159.94 นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น 164.29 เมตรนะครับด้านหลังนะครับจะมีความกว้างนะครับ 41.96 เมตรนะครับจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับอันนี้นะครับด้านหน้าจะมีด้านหน้ากว้างนะครับท้ายก็จะแคบลงไปนิดนึงนะครับแต่สวยงามครับเหมาะกับการ สร้างนะครับสร้างรีสอร์ทนะครับบ้านพัก ตากอากาศสวยงามมากอันนี้สวยงามจริงๆครับติดลำคลองด้านหน้าจะเป็นลำคลองครับใกล้แหล่งชุมชนมากมายนะครับผม สถานที่ใกล้เคียงนะครับคือ ใกล้กลางเมืองละงูนะครับอันนี้นะครับใกล้ตลาดสด ใกล้ธนาคาร โรงพัก โรงเรียน นะครับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตานะครับท่าเทียบเรือปากปารา อุทยานแห่งชาติตะรุเตานะครับที่นี่จะใกล้ตลาดจะมีท่าเทียบเรือต่างๆนะครับไปหมู่เกาะต่างๆก็สะดวกสบายนะครับวันนี้ นะครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับโทรมาเบอร์นี้นะครับ 0809648707 นะครับธนิตศรีผึ้งนะครับ ยินดีนะครับยินดีรับใช้พี่ๆทุกท่านนะครับผมนี่สวยงามมากครับท่านที่อยากได้ที่ไว้สำหรับสร้างรีสอร์ทหรือสร้างบ้านพักตากอากาศสวยงามครับเป็นที่ดินที่อยู่ ใกล้ ตัวเมืองนะครับใกล้ชุมชนนะครับใกล้ความเจริญมากมายเลยนะครับสนใจโทรมานะครับ 0809648707 นะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับผม